ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมไม่ใช่เกมวันนี้เรากำลังจะมาพับมังกรกันครับอันนี้ก็ที่ผมพับไว้แล้ว อันนี้ก็จะมาพับอีกตัวนี่ก็คือตัวที่ผมก็โอเคก็ชอบดีนะครับ ก็สวยงามดีนะ อันนี้ไปยืมกระดาษดำมานะครับเพื่อลองแผ่นที่จริง พันแรกจำได้ไหมครับเรายังไม่มีแผ่นอ่าเราเก็บไปก่อนนะครับตอนนี้เราเก็บไปแล้วอ่า มาเราจะไปดูที่การพับกันหน่อยครับ อ่านี่มาให้เรากลางกระบาดนะครับแล้วก็อัพไปเลยนี่ตรงนี้ต้องกระดาษตัดกระดาษก่อนนะครับ โอเคตรงนี้ก็พับอย่างนี้นะ ครับ พอพับอย่างนี้เสร็จ ไหน อันนี้ก็คือการพับมังกรนะครับถ้าใครสงสัยอยู่มาก็พับไปอย่างนี้ต่อ ทำให้เท่ากันนะครับตรงนี้ทำให้เท่ากัน อันนี้ผมก็ ไม่ใช่มือผมแล้วกัน อันนี้ผมถ่ายนะครับ เดี๋ยวให้คนข้างบ้านเขามาทำให้ดูนะครับอันนี้ให้คน แต่คนนี้เขาจะไม่ชอบพูดนะครับ คนข้างบ้านนะครับอันนี้ยืมแผ่นสีดำจากน้ามา ใช้โต๊ะนะครับอันนี้จะได้ง่ายให้คนข้างบ้านเขาทำอยู่ครับคนข้างบ้าน อ่าได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอืม นี่นะครับคนข้างบ้านโอเคไหมครับ เขายังไม่พูดโอ้โหครับผมครับผมผมจ้างเขาสิบบาทให้มาทำให้เขา เดี๋ยวเขาตัด แล้วหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็ได้ไปอย่างนี้นะครับ รู้แม่ไหมผมต้องตัด ได้แค่นี้จริงๆนะครับ แต่มันนานครับตั้งสองชั่วโมงอะผมอัดสองชั่วโมงไม่ได้ต้องเอออัดหนึ่งนาทีแค่นี้ อัดได้แค่นี้นะครับเสียใจด้วย ก็ มันเหมือนกัน ก็ได้แค่นี้ เราไม่ได้ทำอะไรกันสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะตัด เลย อ่ะตอนนี้เราเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เรียบร้อย รูปมังกรที่ดีดีเดียวขอบคุณมากนะครับที่มาทำให้ผมดู อ๋อไม่เป็นไรเหรอ ผมจ้างคุณ จ้างเขามาทำให้ดูนะครับอันนี้ จ้างคนข้างบ้านที่อยู่คลองทวีนะครับ ของทวีวัฒนาครับจ้างคนข้างบ้านมาทำ เขาทำที่จริงเขาก็ทำขายนะครับขายตัวละสิบบาทผมก็เลยมาจ้างเขาทำไง ก็ได้แล้วอันเนี้ย สำหรับในคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรกันมากให้มาดู มังกรกันนะครับ ก็ส่วนหัวกับส่วนล่างก็เหมือนกันนะครับอันนี้โอเค ขอบคุณนะครับที่มาทำให้ผม อะไรเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรขอบคุณมากครับอ่ะผมห้าสิบบาท ขอบคุณมากครับ เหยียบเป็นงาล่าโถ โหนะครับคนข้างบ้านผม อย่างนั้นในคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย